สวัสดีค่ะ มาพบกับเจ๊กบอีกแล้วนะคะ วันนี้ ก็จะมาชวนเพื่อนๆอ่านหนังสือกันนะคะ ในวันหยุดสี่วันนะคะ ก็ มีหนังสืออีกเยอะแยะมากมายที่ต้องรีบงานให้จบนะคะ ก็วันนี้ก็เลย อยากจะ มาชวนเพื่อนๆให้อ่านหนังสือในวันหยุดกันนะคะ ทุกนาทีมีค่านะคะ โดยส่วนตัวเองก็จะสอบเหมือนกันนะคะ ก็เลยขี้เกียจเหมือนกัน แต่ว่าก็ จะพยายามนะคะ วันนี้ก็เลยมาให้กำลังใจเพื่อนๆในการอ่านหนังสือนะคะ เราจะสู้ไปด้วยกันนะคะ ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เวลาที่เราจะสอบเราก็ต้องยิ่งต้องพยายามนะคะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยพบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ